เฮ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ เห็นบ่ มันก็พาทำทุกสิ่งทุกอย่าง กรีดยงกรีดยาง มันก็มากรีดอยู่นี่ก็มา มานำกันครับพี่น้อง นะครับ ไปก็ไปนำกัน มานำกัน
ยามเขาเฮ็ดใหม่มันก็เฮ็ดใหม่
เออ ยามเขาเฮ็ดใหม่มันก็เฮ็ดนำกัน ไปเฮ็ดคือกัน มันก็บ่ได้น้อยหน้าไผ มันก็บ่ได้นอนจนเปดินอยู่ใดนะครับ อันนี้เราก็พูดตามเรื่องตามราวนะ
พูดตามที่เห็นนะ
ตามที่เห็นนะครับ ผมไม่เข้าข้างใครนะครับนะ อันนี้ข้อยบ่ได้เข้าข้างไผนะครับเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้หนังสือ มันก็บ่ได้น้อยหน้าไผเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับ เอา คงโตอยากเอาแม่นบ่ครับพี่น้อง FC สิมาติหยังตอนนี้ แม่นบ่
ตอนแรกก็บ่เห็นว่าติ
เออ ตอนแรกก็บ่เห็นว่าติครับพี่น้อง FC ใช่ไหม แต่อะไรวันนี้
พอมีอันสังคมใหม่
ใช่ครับพี่น้อง พอมีสังคมใหม่ รู้จักคน รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
กว้างออกไป
กว้างออกไป
มาดูถูกคนของตัวเอง
ดูถูกผัวเจ้าของบัดนี้
เออ
อยากอายผัวเจ้าของ อยากอายบ่ ฮะ อยากอายว่ามีผัวจังซี่บ่ คือจังใด
เออ
ฮะ ข้อยคิดแบบนั้นได้ พี่พัฒนาสวัสดีครับ
สังคมมันกว้าง
อ๋อ สังคมมันกว้างไปหลงแสงนี่แหละครับ ข้อยว่าใจแตกซ้ำเฒ่าครับพี่น้อง FC ใจแตกซ้ำเฒ่าครับ อันนี้ข้อยผ่านมาหมดแล้วครับ เพราะว่าสิเป็นเรื่องเธคเรื่องหยัง บ่ไปเล่นกลางคืน แต่สมัยเรียน ข้อยก็โตหนึ่งล่ะครับพี่น้อง FC
มันใจแตก ซ้ำน้อยเฮานั่น
ครับผม
ใหญ่มามัน
ก็เลยเบื่อเลยครับพี่น้อง FC ก็เลยเบื่อนะ เงินให้แม่ไปโรงเรียน ให้แม่เอาให้ไปโรงเรียน มันสิฮอดบ่ครับวันอังคาร เบิด
มาแต่วันจันทร์
น่า ไปซื้อเหล้าสิแตกหมดนะ เออ นะครับ หมอย ว่าสิฮอดวันศุกร์ก็ไปหอนั่นหอนึงแหละครับ หอนั่นหอนี่นะ ไปหากินซ้ำตาย
ไปขอกิน
เออ นะ
ไปหาขอกิน
เออ นะ พี่นิดสวัสดีครับ เออ มีแต่ผัวเฮ็ดทาง เงินกับของเก็บหมด เออ เฮ็ดเก็บหมด ทุกบาท เออ มันมา มันก็ให้คู่บาทคู่ตางนะ นะ มันเป็นตาสั้นบัดนี้
มีแต่ว่ามันบ่เฮ็ดบ่สร้าง มันละเฮ็ดบ่สร้างจังสิได้อยู่ได้กินนั่นน่ะ
นะครับ พี่น้อง เอ้า หมู่เขาได้หยังก็ได้หมด แม่นบ่ล่ะ
โครงการหยัง โครงการหยังที่มันหามาก็มีแต่มัน มีแต่ผัวมันนี่ได้เฮ็ด
เออ เงินกะ
มันมีแต่หน้าที่สั่ง
แม่น ถ้าบ่มีมัน มันก็บ่ได้ดอก เอา แม่นอยู่ดอก ตัวเองมีอาชีพใช่ไหมตอนนี้ เออ เพราะอะไรครับ เพราะคนรู้จักใช่ไหม คนสงสาร คนซื้อให้ ตอนนี้ก็ โอ้ กูบ่พึ่งพาอาศัยมึงก็ได้ กูขายของได้ เมื่อก่อนแบบนี้มีไหมครับ มันไม่มี มันไม่มี มันก็พาหาพาสร้างไงครับ เอาหมู่เขาเฮ็ดหยังปลูกมันมันก็ปลูกคือกันหมู่เขาไปกรีดยางมันก็ไปคือกัน
หมู่เขาเฮ็ดนาก็เฮ็ด
เออหมู่เขาเฮ็ดนาก็เฮ็ดคือกันครับสิเอาเฮาไดคน มันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่ความรักไงนะ ถึงจะทุกข์จะยากนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงิน
เอาเบิ่ง
ไม่ต้องมีอะไรหรอกครับพี่น้อง FC นะ
เบิ่งแต่อันนั้นก็ได้
เอออยู่แล้วมีความสุข อันนี้มึงอยู่ด้วยเงิน เออมึงอยู่ด้วยเงินอยู่ที่อะไรครับยศถาบรรดาศักดิ์และความคิดของมึง
เบิ่งแต่อันนั้นก็ได้
เออ
คลิปทุกคลิปที่ให้เฮ็ดเวียก
ใช่
เออ มันมีแต่ชี้นิ้วสั่ง
แม่นแล้วมันเป็นผู้เฮ็ดบัดนี้ตัวของมันไปถ่ายลงเฟซบัดนี้ครับพี่น้อง FC
ก็เป็นผลงานเจ้าของเลยบัดนี้เจ้าของได้
เอาไปอ้างคนบัดนี้
<laughs> เออ
อันเพิ่นว่ามักผู้เฮ็ดน่ะเด้บัดนี้ เห็นบ่ เออนะครับ พี่น้องมันก็บ่ได้รัดเอาเปรียบได้แม่นบ่ล่ะ มันยังสิบาปอยู่ดอกครับพี่น้อง FC
บาปแท้ล่ะ
เออบ่ให้บาปก็ต้องบาปล่ะครับพี่น้อง FC
แทนอันกับลูกกับเต้าคือกันแทนที่สิบอกสิสอนว่าเออจั่งใดก็เป็นพ่อจั่งใดก็อันเขาก็เคยหาเออ
แม่น ก็รู้จักอยู่มันบ่มีเงินมันบ่มีเงินจักสิให้มันหามาแต่รายใดครับพี่น้อง FC แต่กุมปากมันก็พอแรงแล้วตัวอะไรตัวก็เอาหมดแล้วแม่นบ่ที่ดินมันก็ยกให้ลูกบัดนี้สิเอาหยังกับมัน สิดีส่ำใดอีกยกให้ลูกก็ยังเอาที่ดินไปประกันตัวเจ้าของอีกบัดนี้เอ้า ให้ข้อยว่าจั่งใดครับพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ แม่นแล้วครับรวยแล้วมันก็พอเว้าแหละครับยามทุกข์เด้คือบ่เอ่ยแหน่ เออแม่นบ่ล่ะเว้าในเรื่องมันถูกต้องไหนนี่
ยามบ่มีก็พากัน
ตอนมันทุกข์มันยากบ่เห็นแล้วแม่นบ่ มันก็พาทำพาสร้างพาหาติดกันเพราะว่าปาท่องโก๋คือแม่นางเอกเว้าหั่นล่ะ ไปไสก็ไปไสมาไสก็ไปนำกัน จนน้องน่ะสิฮ้องเอื้อยว่าแม่พู้นน่ะจะว่าจั่งใด
ทิ่มลูกได้แต่ทิ่มผัวบ่ได้แล้วว่าแตะกี้น่ะ
เออถิ่มลูกบ่ได้แต่ถิ่มผัวบ่ได้ยันผัวไปกินหมากไห้บาด ไปบ่ได้เด้คอรอแกแลก็ไปนำพี่รอนบัดนี้ครับ คุณเพ็ญศรี พี่จงบัดนี้ครับ
ใกล้ไกลก็ไปนำกันซ้อนท้ายกันไปอลอดอลอด
ใกล้ใกล้ไกลไสก็ไปนำกันครับพี่น้องทีมไปบัดนี้ย้อนหยังบ่ไว้ใจมันยันไปกินหมากไห้ เออหน้าบ่ว่าแม่นอุกกาบาต โอ้อยากได้ผัว อยู่เทิงฟ้าบ่
เอออยากได้คนมีสีแหละเนาะอยากได้คนอยู่ในเครื่องแบบ
อ้าว เขาก็อัปเจ้าของขึ้นไปเข้าใจบ่ คนดังเข้าใจบ่
พอไปเจอสังคม
เจอสังคมใหม่ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่
สังคมใหม่ สังคมกว้าง อืม
สังคมมันกว้าง ก็เห็นผู้นั่นผู้นี่
กูคือได้ส่ำนี้วะทั้งๆที่กูก็มี
หล่อ หล่อขนาดหล่อขนาดเลย
ทั้งๆที่กูก็ดีมีดีทุกอย่างทำไมกูก็ได้แค่คนที่อ่านเขียนไม่ออก
นั่นไง นี่ไง
อืมก็สิด่าจั่งซั้นตั่ว
เห็นไหมล่ะ มันดีพอตายแล้วครับพี่น้อง FC
อู้
เลือกหลายเลือกหลายไปพ้อแมงซ้ำบัดนี้ ถ้าเบิ่งกว่าพี่น้อง
แมงอีหลีหั่นแหล้ว ถ้า
เลือกหลายไปพ้อแมงซ้ำบัดนี้
บ่ได้ซ้ำนะ
เผลอๆ เขาเลี้ยงด้วยสันแข้งบัดนี้ครับพี่น้อง โอ้ย แต่มันก็บ่เอาแล้ว พี่น้อง FC มันก็ไปเอาอ้อๆ พู้นแหล้วนะ ก็สิไปสะออนที่ของแหล่ปานนั้นนะ เฮ็ดให้หมดกวนกูอย่างหนึ่ง เขาก็แม่นมันหนึ่ง เอ้า ซ้ำมันสิเฮ็ดกับข้าวกินเองบ่ครับพี่น้อง FC ก็ย้อนมันเฮ็ด มันเป็นเนาะ แม่นบ่
คนเคยเฮ็ดมันก็
คนเคยเฮ็ดครับพี่น้อง FC ขนาดพ่อพระเอกยังย่องเลย ก้อยหมากลิ้นไหม้ใส่หมูนั่นน่ะ โอ้ย น้าลาวเฮ็ดแซ่บแท้เด้อ ช่างตั้มเด้อ ลาวเฮ็ดแซ่บแท้เด้อ นะ ก็ยังชมเลยครับพี่น้อง FC นะ ขนาดเป็นเรื่องแล้วเขายังชมเลย
ขนาดว่าเขามี อันเป็น
เขาบ่ได้เว้าได้ เขาไม่ได้ว่าไปใส่ร้ายใส่ความ ไม่ได้ไป
บ่ได้คือนี่
ไม่ได้แบบนี้นะ ขนาดพ่อพระเอกยังชมเลย ดีก็ว่าดีพ่อพระเอก โอ้ย น้าลาวเฮ็ดแซ่บแท้เด้อ เอาลาวก้อยหมากลิ้นไหม้ใส่หมูนั่น ลาวเฮ็ดแซ่บอีหลีได้
ขนาดตอนนั้นน่ะ อันนั้นก็ได้มีเรื่องมีราว
มีเรื่องมีราวกันแล้วครับพี่น้อง FC นะ เขาก็ยังชมนะ เขาไม่ได้ว่าไปดูถูกดูแคลน
อันนี้อีหยังขนาดเขาเคยซอยเหลือก็ยังว่าบ่
จ้า
ก็ยังหลีกที่สิบ่เว้านะ
ใช่ไหม จะไปพูดทำไม พูดไปแล้วก็นี่แหละครับ มันเสียนะครับ เหมือนจะพูดดีเข้าตัว แต่มันกลับมาย้อนเข้ากับตัวเองทีนี้นะ เห็นไหม เอาดันๆ นะครับ 900 ไลค์นะ
ยังว่าหลานไปเล่นนำกัน
ใช่ หลานไปเล่นนำ ตัวเองก็จะไปอาฆาตแค้นปานนั้น
สมประโยชน์กันนั่นแหละค่ะ ต่างคนก็ต่างไปเล่นนำกันก็
ใช่
มีหมู่
ต่างคนก็ต่างไปเล่นด้วยกัน เป็นหูเป็นตาให้กัน เอาไปเล่นเด็กน้อยหลาย หมู่หลาย แม่นบ่ครับพี่น้อง FC มันก็ม่วนแล้วเนาะ มันก็เป็นหูเป็นตาให้กัน บัดนี้เป็นจั่งใด บัดนี้ก็บ่ไปเล่นนำ บัดนี้เฮียมาเป็นจั่งใด บัดนี้ อาจอมความอยู่แล้วบัดนี้ แหน่